ค่ะ
เพราะว่าทางเทศบาลนครสงขลาเนี่ยก็เตรียมสถานที่จัดงานประเพณีลอยกระทงบริเวณสระบัวแหลมสมิลาครับเพื่อรวมสืบสานประเพณีลอยกระทงรณรงค์ให้ใช้วัสดุพื้นบ้านหรือวัสดุจากธรรมชาติที่ย่อยสลายได้ง่ายในการทำกระทงครับ ที่บริเวณสระบัวแหลมสมิลาอำเภอเมืองสงขลาพี่น้องโบที่นี้ก็เป็นสถานที่จัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเทศบาลนครสงขลาเพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์และการสืบสานประเพณีลอยกระทงและก็เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กและก็เยาวชนให้มีความตระหนักในการสืบสานประเพณีของไทยเทศบาลนครสงขลาครับได้จัดเตรียมสถานที่ทางบริเวณที่ใช้สำหรับลอยกระทงและก็ตกแต่งประดับประดาไฟบริเวณต้นไม้นำกระทงดอกบัวขนาดใหญ่นะอันเติบๆปนี้เลยเตรียมลงไปในสระบัวเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อสร้างสีสันบริเวณบันไดทางลงให้กับประชาชนนี้ได้ลงไปลอยกระทงในสระบัวครับในปีนี้กำหนดจุดลอยกระทงเอาไว้ช่องจุดก็คือจุดที่ให้อาหารปลาในสระเลยนะครับตรงข้ามกับการประปาสงขลาอีกจุดก็จะเป็นฐานน้ำข้างศาลากลางสระบัวครับโดยสั่งซ่องจุดในเป็นฐานน้ำจะมีความแข็งแรงรองรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลยเพราะว่าทางเทศบาลนครสงขลาเนี่ยเขาได้ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างลงไปทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วประชาชนสามารถมั่นใจได้ว่าฐานีแข็งแรงแน่นอนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แข็งแรงแน่นอน มั่นใจได้ว่าไม่โหลงไปแน่นอนนะเออ
ไม่โอะลงไปแน่
ซึ่งในปีนี้ค่ะเทศบาลนครสงขลาเขาจัดงานลอยกระทงที่สระบัวแหลมสมิลาสงขลานะคะแค่จุดเดียว
ๆครับ
แล้วก็ข้อความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเนี่ยรวมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยรณรงค์ใช้วัสดุพื้นบ้านวัสดุจากธรรมชาติที่ย่อยสลายได้ง่ายในการทำกระทงอย่างที่บอกใบตอง
อืม
ยกกลวยแทนการฉายโฟมซึ่งมันย่อยสลายได้ยากแล้วก็เป็นเหตุให้แม่น้ำลำคลองเนี่ยมันซกปรอกแล้วก็มันหนาวมันมิ้น
ครับ ครับ
รวมถึงห้ามจุดดอกไม้ไฟห้ามจุดประทัดหรือว่าพลุหรือว่าปล่อยโคมลอยซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายแล้วก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนได้สำหรับการจัดงานประเพณีลอยกระทงในปีนี้แม้ว่าจะอยู่ในช่วงฤดูมรสุมนะคะแต่คาดว่าวันนี้สภาพอากาศในพื้นที่เมืองสงขลาเนี่ยน่าจะไม่มีฝนตกค่ะพี่น้องประชาชนชาวสงขลาจะได้ไปรวมกันลอยกระทงกันที่บริเวณสระบัวแหลมสมิลาสงขลาเป็นจำนวนมากเหมือนอย่างเช่นทุกปีที่ผ่านมา
ครับ อืม ใช่แล้วนะจริงๆแล้วแหละว่าเนี่ยฝนตกมาเนาะอีดตอนช่วงบ่ายๆนะแต่หลังจากนั้นตอนเย็นนะคือฟ้าเปิดเลยเห็นดวงจันทร์เลยขึ้นซึ่งกับวันนี้ว่าเจ้าแดดออก
นิดเดียว ค่ะ
เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าวันนี้จะไม่มีฝน
เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการจัดงานลอยกระทงในปีนี้แต่ว่า
อ่า ครับ
ก็เขาเรียกว่าประมาทไม่ได้เหมือนกันถ้าถ้าเกิดได้เตรียมลมเตรียมเสื้อกันฝนใส่มุงใส่หมวกไป
อืม อุปกรณ์กันฝนไปเลยนะอืม
เพื่อไว้บางก็ดีเหมือนกันเพราะว่าฝนมันอาจจะลงแบบโปรยๆลงมาอาจจะใส่หมวกไปใส่กันเปียกแล้วนะกันคาย
นะ <laughs> มันมันมันอย่างน้อยกันหัวไว้ตะกี้ก็อย่างดีเนาะจะได้ไม่คลายกัน
เพื่อบางคนเดี๋ยวคาย นั่นแหละ แต่เชื่อว่าถ้าเกิดฝนตกลงมาปล่อยๆแมตเล็กๆนั้นไม่เป็นอุปสรรคต่อการลอยกระทงอยู่แล้วเพราะหลายคนก็อาจจะรอวันนี้อยู่นี่หลายๆคอมเมนต์
อืม ครับ
บอกว่าอยากจะไปลอยวันนี้แต่ว่าเอาอีกคนนึงไปทุ่มซะวันนี้เลย คือตอนไปไปซ่องคน
อ่า ตึงพระเปื่อนลงพระบัวเดี๋ยวมันนั่นเลย
เอ้ยตอน จะได้โซดจังหวะอะไรเดียวนะมีคุณครูจากเลยกระดิดบอกมามันนั่นนะ
<laughs> อ๋อ ว่าตอนแรกไปกันร่องคนกล้ากลับเรื่องคนเดียว
เออ มัน อันนี้เจอแล้วครูจารุนันท์บอกว่า
ครับ
ลอยกระทงไม่เท่าไหร่แต่ถ้าลอยเธอไปดีที่สุดวงเล็บจะได้โสดในวันลอยกระทงจ้า
อื ม